สวัสดีครับลูกเพจครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดดอนจันทร์นะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเรามา นำชุดนักเรียนครับผมที่ ปีนี้สังคมอีจันเราได้ร่วมกันสมทบทุนในการซื้อชุดนักเรียนชุดใหม่ให้กับน้องๆเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์นะครับจะบอกว่าปีนี้น้องๆเด็กกำพร้ามีเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นสามเณรหรือหรือน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเองเนี่ยมีกว่าเก้าร้อยคนเกือบพันคนนะครับตอนนี้เราก็มากับฝนเลยข้างนอกฝนตกเด็กเพิ่งเลิกเรียนนะครับเราก็มารอมอบชุดนักเรียนให้กับน้องๆนะครับผม นี่นี่คือเงินที่ลูกเพจสังคมอีจันร่วมกัน บริจาคมานะครับในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่เยอะมากจำนวนแปดสิบกว่ากล่องแปดสิบเอ็ดกล่องนะครับที่ที่เรา ในนามของมูลนิธิเพจอีจันเนี่ยได้มีการ สั่งซื้อชุดนักเรียนนะครับกับทางศึกษาพันธ์พาณิชย์ราชบพิตรนะครับที่จะนำชุดนักเรียนมาให้กับน้องๆเด็กกำพร้ากลุ่มนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อเป็นการเติมความฝันเติมความหวังให้กับน้องๆเด็กกำพร้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับแม่เล็กดีกว่าแม่เล็กสวัสดีครับอ่ะแม่เล็กฝากถือไมค์เลยจ้าฝากฝากถือไมค์จ้านี่นี่นี่มาอยู่นี่หัวไมค์อยู่นี่ นี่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 แหละอันนี้แหละ โอเคแม่ถืออย่างนี้พูดได้เลยจ้าอ่ะถืออย่างนี้ โอเค ไม่ไม่ต้องเข้าใกล้ไม่ไม่ต้องเข้าใกล้มากโอเคได้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจอีจันทุกท่านนะคะ ทางแม่เล็กก็ในในนามของตัวแทนของวัดดอนจันทร์ขอบคุณทุก คนนะคะที่ช่วยเหลือเพื่อคุณทางวัดดอนจันทร์มาตลอดค่ะของเราก็
ครับ แม่ปีนี้มีเด็กกำพร้ากี่คนเด็กด้อยโอกาสกี่คนครับ
ปีนี้ทั้งเด็กกำพร้าเด็กได้โอกาสมีแปดร้อยห้าสิบสี่คนค่ะ
แปดร้อยห้าสิบสี่คนนี่คือยังไม่รวมน้องสามเณรกำพร้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องสามเณรกำพร้าอีกร้อยกว่าคน
ร้อยยี่สิบสามคน
ปาดเก้าร้อยกว่าคนคุณแม่ดูแลยังไง
ใช่ค่ะก็ดูแลกันไปตามสถานะที่ควรมีอะค่ะ
อ่าดีมากเลยครับคุณแม่ปีนี้ถือว่าอีจันก็ได้เป็นบุญอีกปีหนึ่งที่ได้นำสังคมอีจันครับมามอบชุดนักเรียนให้กับเด็กกำพร้านะแม่นะเป็นปีที่สี่แล้วนะแม่เราเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเจอกันทุกปีเลย
ค่ะขอบคุณค่ะตราบใดที่ยังมีพระอาจารย์จันทร์ก็ขอให้มีเพจจันทร์ตลอดไปนะคะ
โอ้โห อนุโมทนาบุญครับแม่ขอบคุณมากๆครับนี่แม่เล็กวัดดอนจันทร์นะครับ แม่ผู้ดูแลเด็กกำพร้านะครับ ที่ให้ทั้งความรู้ให้ที่หลับที่นอนให้ของกินให้อาหาร <laughs> พูดให้อาหารนี่ไม่ได้ก็หาอาหารให้น้องๆได้ทานกันนะครับนี่สวยมากโตแม่ต้องแบบเป็นนางฟ้าแน่นอนเลย นะบุญเยอะมากๆสวยผ่องใส นะครับขอบพระคุณมากครับนี่แม่เล็กก็เป็นผู้ดูแลน้องๆกำพร้ากลุ่มนี้นะครับซึ่งจะบอกว่าชุดนักเรียนของน้องๆในปีนี้เราเนี่ยได้จาก ศึกษาพันธ์พาณิชย์ในการให้ส่วนลดนะครับผมหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับแล้วเราก็จัดหาชุดนักเรียนจำนวนกว่า สองพัน ชิ้นให้กับน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์นะครับผมนี่น่ารักมากนะครับ ยิ้มสวยๆเลยจ้าเราเป็นนางงามนะหนูนะ ถือป้ายเป็นนางงาม <laughs> นี่นะครับน้องๆตอนนี้น้องๆก็มารอทานข้าวนะเป็นเป็นอาหารเย็นนะแล้วเราก็มาดักรอที่จะ นำชุดนักเรียนมอบให้กับน้องๆนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศของวัดดอนจันทร์นะครับ ที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่รับเลี้ยงรับดูแลเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์โดยหลวงพ่ออนันต์หลวงลุงนะครับผมที่เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์นะครับ ก็อีจันก็เป็นสะพานบุญในการส่งต่อบุญให้กับลูกเพจสังคมอีจันได้ร่วมกันบริจาคเงินร่วมกันให้โอกาสร่วมกันให้ความหวังน้องๆเด็กกำพร้ากลุ่มนี้ให้น้องๆได้มีชุดใหม่ใส่ไปเรียนได้เป็นคนดีของสังคมตั้งใจเรียนนะครับนี่จำนวนเงินในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆในปีนี้สี่แสนกว่าบาทนะครับแล้วก็น้องๆเปลี่ยนป้ายพี่หน่อยจับมีป้ายข้างหลังอีกอันหนึ่ง อ่าอีกป้ายนี่อันนี้ นี่แล้วก็เงินที่ลูกเพจ ร่วมบริจาคกันเข้ามาเนี่ย ที่เหลือหกแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวแม่เล็กจะไปจัดเป็นรองเท้าให้กับน้องๆนะครับเงินนี้เราก็จะเข้ากองทุนเด็กกำพร้าเด็กไร้โอกาสวัดดอนจันทร์นะครับจำนวนหกแสนห้าหมื่นห้าพันกว่าบาทนะครับซึ่งเป็นเงินที่ลูกเพจสังคมจันทร์ร่วมกัน ทำบุญร่วมกันมาเพื่อที่จะเป็นการเติมความหวังเติมความฝันให้กับน้องๆกลุ่มนี้ได้มี มีความหวังในการใช้ชีวิตมีพลังในการใช้ชีวิตแล้วก็ให้คิดว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง นะครับก็เติมเต็มให้แก่กันและกันนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่เสื้อเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายนะครับกางเกงกระโปรงนะครับผมก็มีเยอะมากๆเลยนะครับปีนี้อย่างที่บอก สองพัน กว่าชิ้นนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกคนครับก็ส่งบุญกันตอนเย็นๆวันฝนตกที่เชียงใหม่ นะนี่ก็ปีนี้ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย กว่าคนนะที่แม่เล็กบอก เอ่อมีน้องๆเด็กกำพร้าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ปีนี้ ใช่ไหมหกแปดไหมปีนี้ถูกแล้ว
แปดร้อยห้าสิบสี่
แปดร้อยห้าสิบสี่อ่าแปดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
ก็เป็นเก้าร้อยกว่าใช่เก้าร้อยกว่านะครับมีสามเณรกำพร้าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปนะครับ
อนุโมทนาบุญกับทาง ทางลูกเพจที่ช่วยเหลือในด้าน ผ้าไตรสำหรับ สำหรับสามเณรด้วยนะคะ
ครับ
ที่ที่ทางอีจันส่งมอบให้แล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับลูกเพจก็ได้เห็นแล้วเนาะเราเราเนี่ยส่งมอบพระไตรจีวรให้กับน้องๆสามเณรแล้วหนึ่งร้อยกว่าชุดหนึ่งร้อยกว่าเขาเรียกชุดไหมแม่
สองร้อยห้าสิบชุด
สองร้อยห้าสิบชุดโอ้ my god อนุโมทนาบุญนะครับทุกคนครับนี่ แม่เล็กก็บอกบุญมานะเราก็เป็นสะพานบุญให้ลูกเพจได้ร่วมกันทำบุญเนาะทำบุญร่วมกันให้โอกาสน้องๆได้ให้น้องๆมีความหวังตั้งใจเรียนเนาะเพราะอย่างที่บอกชุดนักเรียนของบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชุดนักเรียนธรรมดาแต่สำหรับน้องบางคนเนี่ยมันคือชุดใหม่มันคือของขวัญชิ้นใหม่ในชีวิตนะครับอนุโมทนาบุญครับสวัสดีพี่อารมณ์ฮอสสวัสดีน้องฟิล์มนะครับผมที่เข้ามาร่วมรับชมบรรยากาศของ ที่อีจันนะครับ นำนำความ นำกำลังใจเล็กๆจากสังคมอีจันนะ มามอบให้กับน้องๆ ที่วัดดอนจันแห่งนี้นะครับเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะว่า ในโครงการของเราเนี่ยได้ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเออหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับเราก็จัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆสี่แสนกว่าบาทแล้วก็ได้จัดหาชุดพระไตรจีวรให้กับน้องสามเณรกำพร้าอีก สองร้อยกว่าชุดนะครับก็เป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็เงินที่เหลือทั้งหมด เดี๋ยวเราก็จะโอนเงินเข้ากองทุนให้กับน้องให้กับทางวัดดอนจันทร์ในการจัดสรรดูแลเด็กต่อไปก็แม่เล็กบอกว่าจะหารองเท้าให้กับน้องๆนะเพราะว่าบางคนไม่มีรองเท้า นะแม่เนาะหานะแม่นะ
ใช่ค่ะ
ขาดเหลือยังไงแม่บอกลูกเพจสังคมอีจันใจดี
ได้ค่ะ
นะใจบุญนะครับ
ค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเดี๋ยวก็จะให้แม่เล็ก แจกเด็กก่อนเลยนะก็ แจกก็ให้น้องใส่ให้ดูก็ได้ให้ลูกเพจได้ชื่นใจ นะครับนี่คือของกำลังใจจากสังคมอีจันที่เรานำมามอบให้กับน้องๆวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีเสื้อมีกางเกงมีกระโปรงนะครับปีนี้เช่นเคยนะเราดูแลน้องๆวัดดอนจันทร์เนี่ยเป็นปีที่สี่ในการจัดหาชุดนักเรียน นะครับเพื่อที่จะเป็นความเติมเติมเต็มให้กับน้องๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ที่สำคัญเติมความหวังให้กับน้องๆนะครับผมเป็นชุดนักเรียน สั้น อนุบาลใช่ อนุโมทนาสาธุนะครับทุกคนครับส่วนใครที่อยากจะทำบุญ อยากจะเลี้ยงอาหารน้องๆนะครับเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆก็สามารถติดต่อได้ที่วัดดอนจันทร์ได้เลยเข้าไปที่เพจ Facebook ว่าวัดดอนจันทร์นะครับก็สามารถ ร่วมบุญกันได้เลยเนาะแม่เนาะมื้อละเท่าไหร่จ๊ะแม่
มื้อละเพียงหนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาทใครที่อยากจะร่วมบุญหรืออยากจะทำบุญวันเกิดใครที่เกิดวันไหนอยากจะทำบุญวันเกิดกับน้องๆนะครับก็สามารถเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าวัดดอนจันทร์ได้เลยนะหรือว่าสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ก็จะเจอโพสต์หรือเจอช่องทางของการ ร่วม เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆนะครับ สวัสดีครับวัยรุ่น นี่ ชื่ออะไรครับนี่ ชื่อโจ ชื่อโชคฮะ โต้ง ชื่ออะไร ชื่ออะไรตกลง
ชื่ออะไรพูดดังๆครับ
โต้ง ถูกไหมถูกนะ ถูกอายุเท่าไหร่ครับนี่ เอาไม่รู้ครับเออมาจากไหน บ้านอยู่ไหน ไม่รู้ครับ นี่โตขึ้นต้องรอ
นี่อยู่ระดับครับ
ตอนนี้อยู่ดอนจันทร์นะครับ โตขึ้นต้องหล่อแน่นอนเลยนะครับน้องๆปีนี้อย่างที่บอกไปแปดร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็มีน้องๆสามเณรอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปเนาะรวมแล้วเป็นเก้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยกว่านะครับผมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับใครที่อยากจะทำบุญวันเกิดหรืออยากจะ ดูแลช่วยเหลือก็สามารถดูช่องทางของการร่วมบริจาคได้เลยที่เพจวัดดอนจันทร์นะครับหรือติดต่อแม่เล็กได้เลยอ่ะแม่เล็กบอกช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ค่ะก็ ติดต่อมาทาง ศูนย์ แปด สอง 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 แปด แปด ห้า สี่ สอง เป็นเพจของวัดดอนจันทร์ค่ะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ
โอเคเบอร์ไลน์ของวัดดอนจันทร์
ได้ค่ะ
อ่าครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับแม่ครับนี่
ต่อมาได้เลย ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องๆเงียบจังเลยรู้สึกเขิน <laughs> นี่น้องๆเยอะมากครับนี่นี่คือแค่เราเกณฑ์มาแค่บางส่วนนะ ถ้าเกิดมาทั้งวัดเนี่ยน่าจะเต็มนี้แน่นอนเลย น้องๆเพิ่งเลิกเรียนนะครับจริงๆเรามากันตั้งแต่บ่ายโมงแต่ลืมไปว่าวันนี้น้องไปเรียนก็เลยรอให้น้องเลิกเรียนแล้วฝนตกด้วยนะครับกว่าน้องๆจะกลับมาถึงวัดดอนจันทร์ก็ใช้เวลาอยู่นะครับนี่ สวัสดีนะครับนี่โตขึ้นต้องหล่อแน่นอนเลยพวกเด็กๆเนี้ย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ดูแลกันและกันนะทุกคนนะมีทั้งเด็กหญิงเด็กชายนะครับผม น้องๆเนี่ยเดินทางมาบางคน บางคนอยู่บนดอยก็มีนะครับนี่ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกเราได้นำชุดนักเรียนครับจากสังคมอีจันนะนำมามอบให้กับน้องๆที่วัดดอนจันแห่งนี้นะครับ นี่ แม่เล็กก็อยู่กับเรานะ
ทำน้ำมนต์ในตรงทุกวันค่ะ เอามาทำก็ได้เลย เจ้ามาได้ทุกวันเลยเป็นในวัดนะคะติดต่อกันค่ะ
นี่น้องๆก็มารอรอทานมื้อเย็นนะครับผมสี่โมงครึ่งน้องๆจะต้องทานมื้อเย็น นะตอนนี้ก็เราเรียกน้องๆมาเพื่อที่จะมารับชุดก่อนแล้วเดี๋ยวก็ทานข้าวเลยหลังจากรับชุดนักเรียนเสร็จนะครับจำนวน กล่องที่ใส่กำลังใจทั้งหมดจากสังคมอีจันเนี่ยแปดสิบกว่ากล่อง นะครับนอกจากจะมีชุดนักเรียนมี ถุงเท้าที่ทางแม่เล็กบอกว่าอยากจะได้จำนวน สองพัน คู่ ก็มี นะครับแล้วก็มี เป็นของขวัญ ของแถมเขาเรียกอะไรนะเป็นของขวัญจากศึกษาพันธ์พาณิชย์เนี่ย เป็น อุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับอีกอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
นี่ค่ะ
นี่
ผู้ช้าง
มีเสื้อ
แซง
เสื้อนักเรียนชายนักเรียนหญิง
ปูมินปอนอันนี้
มีกางเกงมีกระโปรงนะครับ ก็ต้องขอบคุณไปทางศึกษาพันธ์พาณิชย์เลยนะครับที่ได้ให้ส่วนลดนะครับในการจัดซื้อชุดนักเรียนในปีนี้ให้กับอีจัน แล้วก็นำมามอบให้กับน้องๆเด็กกำพร้ากลุ่มนี้ซึ่งจะบอกว่าปีหน้า ไม่เล็กแจ้งว่าเดี๋ยวขอดูก่อนอาจจะเป็นรองเท้า แต่เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวจะบอกบุญกันต่อไป นะครับเผื่อว่าใครดูไลฟ์นี้อยู่อยากจะร่วม ดูแลเด็กๆอย่างที่บอกนะครับ เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กหรือสมทบทุน ทุนการศึกษาหรือสมทบทุนในการ ดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่หน้าเพจวัดดอนจันทร์ได้เลยนะครับ มีช่องทางก่อนการบริจาคอยู่หรือใครหาไม่เจอพิมพ์ใน Google ว่าวัดดอนจันทร์หรือเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์แล้วพิมพ์ว่าอีจันก็จะเจอช่องทางการบริจาคแน่นอน นะครับร่วมกันนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันและกัน แม่พร้อมแล้วแม่แจกได้เลยจ้า
เอาเอาฉันจะไปรู้ว่า
<laughs>
ได้ของพวกเลยเอามาเอาเอาทำเป็นค่าแจก
แม่ อ่าฟัง
เออไม่ต้องเยอะเท่าไหร่แค่จะไลฟ์เอา
ก็เดี๋ยวจะ แจกให้น้องๆได้นำไปใส่แล้วเดี๋ยวน้องๆเนี่ยก็จะกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นกันต่อ นะครับ
แจกเรานะ
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกคนครับวันนี้เราส่งบุญยามเย็นนะให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกันเพราะว่าบุญนี้คือบุญที่ลูกเพจสังคมอีจันร่วมกัน บริจาคกันเข้ามาในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ นะครับ แม่เล็กพี่จันสวัสดีครับแม่แม่คุยกับพี่จันหน่อยครับ
ค่ะพี่จันค่ะ
แม่บอกบุญพี่จันเลยว่าแม่มีบุญอะไร
พี่จันขา อ่าตอนนี้อ่า นูนมันรับงานไปอีกหนึ่งงานนะคะพี่จันแล้วพี่จันก็ไปเคลียร์กับมันเองนะคะ อ่าหลวงพ่อจะย้ายศาลาแล้วค่ะพี่จัน จะย้ายศาลาให้เข้ามาอยู่ข้างใน เป็นแถบเลยเดี๋ยวยังไงสงสัยจะต้องให้พี่จันเป็นคนจัดการให้นะคะ
<laughs>
ได้นูนมันรับไปแล้วนะ วางแบบไปเรียบร้อย
โอเคครับแม่เออ
จ้า เดี๋ยวฝากไส้อั่วกันกับหมูนึ่งไปเด้อ
<laughs> พี่จันบอกว่าคิดถึงค่ะพี่จันไม่ได้มาพี่จันติดภารกิจนะครับ นี่ ปีนี้น้องๆเยอะมากเลยครับประมาณเก้าร้อยกว่าคนรวมน้องๆสามเณรนะครับ เยอะมากแม่เล็กก็บอกว่าฉันจะดูแลยังไงไหวแต่ก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่าทำมากว่าสี่สิบปีแล้วแม่เล็กก็ดูแลน้องๆมายาวนานเหมือนกันนะครับที่ช่วยหลวงลุงเนาะหลวงพ่ออนันต์เนี่ย ได้ ดูแลน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะครับปีนี้อย่างที่บอกนะจำนวนน้องๆเด็กกำพร้าแปดร้อยกว่าคนนะน้องๆสามเณรกำพร้าอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารูป นะครับก็รวมๆแล้วเก้าร้อยกว่าคนนะไม่ได้แจ้งว่าค่าอาหารเลี้ยงน้องๆแต่ละมื้อเนี่ยตกแล้วมื้อหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ทุนทุนของไม่เล็กจริงๆสามหมื่นกว่าบาทค่ะ
ทุนต้องสามหมื่น
ทาง ใช่ค่ะแต่ทางวัด support เป็นหนึ่งส่วนให้ญาติโยม
หนึ่งส่วนคนละครึ่งนะคนละครึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าก็ถ้าจะให้หมดเลยก็จะรบกวนกับทางญาติโยมเกินไป วัดก็รับผิดชอบไปหนึ่งส่วนก็มีคนมาช่วยอยู่แล้วค่ะ
ครับอ่าโอเค
อ่า
ซึ่งแม่เล็กคูณแค่สิบห้าบาทนะต่อคนเนี่ย ซึ่งจริงๆ
เต็มที่
ต่อมื้อนึงอ่ะมื้อนึงคนนึงต้องสามสิบสี่สิบบาทแล้วนะ
ห้าสิบหนึ่ง
ห้าสิบบาทแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่
ซึ่งน้องๆแต่ละคนกินอิ่มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็ขนมหวาน นะมื้อเที่ยงมื้อเย็นเป็นอะไรแม่
มื้อเย็นวันนี้เหรอวันนี้มีกับข้าวสองอย่าง แล้วก็ เอ้วันนี้กับข้าวจัดอะไรอ่ะ
<laughs> นึกไม่ออกเดี๋ยวคิดก่อนใช่ไหม
เมนู อ้าว เพราะว่าจัดเป็นคนจัดเมนูเองเลย
อ่า เป็นคนจัดเมนูเอง
ใช่ค่ะ
แต่ลืม
เออ
<laughs> และนี่ก็เป็นถุงเท้านะครับคือแม่เล็กเนี่ยบอกว่าอ่าแม่เล็กอยากจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถุงเท้าแจกก่อนรองเท้าค่อยซื้อ
ใช่ใช่ใช่ ประเด็นคือ เดี๋ยวอ่าแม่เล็กจะนำเงินที่เราจะโอนเข้ากองทุนหกหมื่นหกแสนกว่าบาทเนี่ยนำไปซื้อรองเท้าให้กับน้องๆก่อนเนาะแม่เนาะเพราะแม่ซื้อไปแล้วส่วนหนึ่งบางคนยังไม่มีก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับโอเคครับนี่ครับถุงเท้าครับผมสองพันคู่เฮ้ยคู่สองพันคู่ เนาะคือจะบอกว่าถุงเท้าเนี่ยแม่เล็กแจ้งว่าอยากจะได้จำนวนสองพันคู่เราก็เลยจัดหามาให้นะครับ ซึ่งเป็นถุงเท้าจริงๆมันเกินมา สองพัน คู่หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้ส่วนลดเหมือนกันเนาะลูกเพจถือว่าเป็นเป็นคนใจดีมากๆนะครับที่ได้ร่วมบุญกับอีจันแล้วก็อนุโมทนาไปยังทุกคนเลยอนุโมทนาบุญไปยัง ทุกทุกคนนะครับที่ได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้กับอีจัน เนาะ อ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
เดี๋ยวจะแจกส่วนหนึ่งแล้วก็
เยอะมากครับน้องๆ
อ๋อ เย็นนี้ข้าวซอยไก่
อ๋อเราเวกเรากินข้าวที่นี่ด้วยดีกว่างั้นน่ะอยากกินข้าวซอยอยู่พอดี หนูอยู่ปออะไรคะปสามชื่ออะไร ฮะ นิช ดา นิชนัน โอเคนี่ป ปสามโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ เป็นนางงามไงเราสวย เป็นไหมเราเป็นนางงามไหม อ่านี่นะครับเยอะมากๆน้องน่ารักมากๆเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้กับน้องๆกลุ่มนี้นะครับให้น้องๆเติบโตไปในอนาคตที่ดีนะครับแล้วก็เราก็มีส่วนที่จะมอบโอกาสมอบความหวังเงินเล็กๆน้อยๆของทุกคนนะครับนำมาเป็น บุญใหญ่ร่วมกันในการจัดหาชุดนักเรียน ให้กับน้องๆนะครับอย่างที่ได้บอกไปชุดนักเรียนสำหรับบางคนเนี่ยเป็นแค่ชุดธรรมดาเนาะแต่สำหรับน้องบางคนมันอาจจะเป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตก็ได้ นะครับ ซึ่งวัดดอนจันนะครับรับดูแลน้องๆกำพร้าเนี่ยกว่าสี่สิบปีแล้วนะครับโดยหลวงลุงหลวงพ่ออนันต์เนี่ยท่านรับดูแลเด็กกำพร้ามาตลอดเกือบสี่สิบปีนะครบรอบจริงๆครบรอบสี่สิบปีได้แล้วเพราะว่า อ่าโนนี่ไปอ่านป้ายมาเห็นนะครับผมก็ครบรอบสี่สิบปีปีนี้นะครับ น้องๆมีจำนวน เก้าร้อยกว่าคนนะครับรวมสามเณรด้วยนะครับผม ชุดนักเรียนใหม่ๆนะครับ เสื้อใหม่กางเกงใหม่ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากสังคมอีจันนะครับที่ส่งต่อไปยังน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันนะครับ มาเอาชุดเลยเหรอครับ <laughs> เยอะมากซึ่งจริงๆตอนนี้น้องๆต้องมารอกินข้าวแล้วนะครับสี่โมงครึ่งน้องๆจะทานข้าวเย็นกันเป็นเวลานะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะรีบมอบนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆทานข้าวเย็นกันนะครับแล้วก็ได้ไปพักผ่อนนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆนะครับจากสังคมอีจันนะครับที่เรา ได้เป็นสะพานบุญส่งต่อบุญส่งต่อ สะพาน บุญแห่งนี้ให้กับลูกเพจได้เห็นแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญนะครับทุกคนครับ การให้ โอกาสหรือการช่วยเหลือ ผู้ยากไร้เด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเนี่ยถือว่าเป็นบุญสูงสุดในชีวิตเป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนครับ แล้วการให้การศึกษาก็ถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่อีกเช่นกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่แรกว่าเราเนี่ยได้เงิน ร่วมบริจาคจำนวนหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับซึ่งเงินส่วนนี้เราก็แบ่งมา จัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆนะครับผมแล้วก็จัดหาชุดผ้าไตรจีวรให้กับน้องสามเณรกำพร้าอีกสองร้อยกว่ารูปนะครับในการจัดหาผ้าไตรนะครับผมแล้วก็ จะบอกว่า นอกจากผ้าไตรแล้วนอกจากชุดนักเรียนแล้วเรายังหาถุงเท้า นะครับอ่ะ แหม
นี่เป็นพระ
อ๋อปีนี้เป็นพระแล้วพระจากวัดไหนแม่
วัดอะไรวะ วัดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ซึ่งเมื่อเย็นวันนี้นะครับก็จะเป็นก็จะมีเจ้าภาพรับเลี้ยง อาหารเย็นแล้วนะครับทุกคนครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับผมก็มีอาหารมี เป็นข้าวซอยไก่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารีบมอบกันดีกว่าก็จะได้ทานข้าว นะคุณพี่เนาะ เนาะ
ยิ้มเลยเหรอลูก พี่นะยิ้มเป็นฟันยิ้มเป็นฟัน ไหนคุณรอ
ไหนหนูโชว์โชว์ชุดนักเรียนหน่อยได้ไหมคะ หนูโชว์ชุดนักเรียนหน่อยค่ะ ดีใจไหม โชว์โชว์ดีๆโชว์สวยๆล่ะยิ้มสวยๆด้วย นี่ โอเคขอบคุณค่ะ
อันไหนยิ้มหวานกับพี่ฟังหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ก็ชุดนักเรียนนะครับ จำนวน สองพัน กว่าชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นกระโปรงตั้งแต่อนุบาลจนถึงปวสเราก็จัดหาให้นะครับเนื่องจากว่าทางแม่เล็กเนี่ยก็ได้ให้พี่เลี้ยงนะครับในการจัดแจงจำนวนชุดมานะครับว่า มีจำนวนเท่าไหร่มีไซส์อะไรบ้างแล้วเราก็ทำหน้าที่ในการส่งต่อไปยังศึกษาภัณฑ์แล้วให้ศึกษาภัณฑ์เป็นคนจัด เสื้อผ้าชุดนักเรียนนี้ให้นะครับแล้วก็ได้ส่วนลดมาด้วยก็อนุโมทนาบุญไปยังทุกท่านเลยนะครับ เคลียร์เป็นบางที่อาหารจะมาแล้ว ฟังถ่ายยังจบยัง ถ่ายจบยัง ถ่ายจบยัง ไม่ลงอ่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวน้องไปใส่ชุดมาให้อยู่
แล้วยังไม่มีแฟนถ่าย
อ่ะเดี๋ยวให้คนแจก
อ่ะ น้องๆมารอทานข้าวแล้ววันนี้มื้อเย็นเป็นข้าวซอยไก่ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมได้นำข้าวซอยไก่มาเลี้ยงเป็นอาหารเย็นให้กับน้องๆไว้ความมาไว้ความ นี่เป็นเครื่องเคียง น้องๆเยอะมากครับปีนี้แปดร้อยเก้าร้อยกว่าคนนะครับ ดูแลยังไงไหวแต่ก็เป็นกำลังใจให้แม่เล็กด้วยนะครับเราก็ส่งแค่กำลังใจบางส่วนเล็กๆน้อยๆส่งส่งมาช่วยกันนะแม่นะนี่ ทุก ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวแม่ <laughs> นะครับน้องๆเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วก็ ขอบคุณไปยังลูกทุกคนเลยที่ ได้ร่วมบริจาคในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์แห่งนี้นะครับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้นะครับ นี่เราเปิดรับบริจาคแล้วก็ได้เงินมาทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับเราก็นำ มาจัดหาชุดนักเรียนแล้วก็ นำจัดหาชุดถุงเท้าครับแล้วก็มี จัดหาชุดผ้าไตรจีวรเพื่อที่จะถวายให้กับน้องสามเณรด้วยนะครับแล้วก็เงินที่เหลือทั้งหมดเนี่ยหกแสนกว่าบาทเราก็นำมามอบให้กับทาง กองทุนนะครับ เด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์ผ่านผ่านทางแม่เล็กผ่านทางหลวงพ่ออนันต์นะครับถวายแล้วเรียบร้อยก็รับ รับผลบุญร่วมกันนะทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันเมื่อเช้าหลวงลุงก็ให้ให้ให้พรแล้ว นะครับ โอเคงั้นนุ่นนี่ขอลงไลฟ์ก่อนดีกว่านะครับผมเป็นบรรยากาศของเอ่อที่วัดดอนจันทร์นะครับเป็นสถานสงเคราะห์สถานดูแลเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากจะร่วมทำบุญร่วมบริจาคเงินหรือ อยากจะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก ก็สามารถหาข้อมูลได้เลยใน Facebook นะครับพิมพ์ว่าวัดดอนจันทร์นะครับก็จะมีช่องทางของการติดต่อเนาะ Facebook วัดดอนจันทร์เลยนะครับทุกคนครับ นี่เปลี่ยนชุดแล้วหล่อเลยชื่ออะไรครับนี่ ฮะ ที ยีอ่า สบายสบายไหมใส่สบายไหม สบายปะ พอดีเลยพอดีเลยนะครับผม ก็ขอบคุณไปยังลูกเพจสังคมอีจันทุกคนนะครับที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้กับอีจันแล้วก็ เราก็เป็นสะพานบุญให้กัน นะครับในการส่งต่อบุญบอกบุญ บอกเรื่องราวดีๆไปยังลูกเพจสังคมอีจันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะต้องกินกินข้าวเย็นทานข้าวเย็นนะครับวันนี้เป็นข้าวซอยไก่ น้องๆหลายคนก็เพิ่งเลิกเรียนนะครับ ก็เป็นบุญที่อีจันนะครับได้บอกบุญลูกเพจสังคมอีจันมาเป็นปีที่สี่ ในการจัดหาชุดนักเรียนให้กับน้องๆกำพร้า น้องๆด้อยโอกาสที่อาศัยอยู่ที่วัดดอนจันแห่งนี้นะครับซึ่งวัดนี้ก็ จริงๆจะบอกว่าเป็น เป็นเป็นวัดที่รับดูแลน้องๆกำพร้านะครับผมให้ที่หลับที่นอนนะครับมีอาหารเลี้ยงดูนะครับผมแล้วก็น้องๆได้ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะครับ ซึ่งน้องๆก็มาขอพึ่งบารมีของหลวงลุงนะครับหลวงพ่ออนันต์เจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์เนี่ยขออาศัยวัด นะเป็นที่หลับที่นอนแล้วก็ขออาศัยวัดเป็น เป็นที่สร้างโอกาสเราเนี่ยในส่วนในส่วนของอีจันเนี่ยเรา เป็นสะพานบุญในการมอบกำลังใจเล็กๆจากสังคมอีจัน นะครับ อร่อยไหมเนี่ย เป็นกำลังใจเล็กๆนะครับผมมอบให้กับน้องๆกลุ่มนี้นะครับให้น้องๆมีกำลังใจ ในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตกันต่อนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับผมที่ได้ร่วมบุญใหญ่ ครั้งนี้เป็นปีที่สี่กับอีจันนะครับ โอเคนุ่นนี่ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีเร็ว สวัสดีนี่